อ่ะ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งสอบถามมานะครับสำหรับผมนะครับก็คือเรื่องของสเกล minor 2 octave คืออะไร2 octave ก็คือเรื่องของการเล่น 2 รอบ ในระดับเสียงที่ต่ำไปหาสูง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แต่ระยะคู่เสียงก็จะเท่าเดิมนะครับระยะคู่เสียงจะเป็นเสียงเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขอโทษนะครับผมมองไม่เห็น เห็นไหมครับนี่ก็คือ2 octave แต่คราวนี้ มันไม่ได้ fix อยู่ที่ว่า อันนี้ A minor นะครับ ไม่ได้ fix อยู่ที่ว่าต้องเล่นอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับ เราสามารถ เอาโน้ตที่อยู่ในนั้นจากต่ำไปหาสูงก็ได้อ่ะผมจะลอง A minor นะครับอ่ะ นะครับ นะฮะ พอ2 octave เราก็เล่นเข้าไปข้างในอ่ะคราวนี้มันเล่น2รอบ แล้วลองฝึกสามารถฝึกอยู่แค่นี้ก็ได้ ครับ อันนี้หมดเฟสผมแล้ว <laughs> ไม่ใช่24เฟสนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ คราวนี้พอเราลองจำตรงนี้ได้นะครับลองช้าๆ นี่อย่างนี้นะครับ อ่ะพอเราได้ปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันก็จะอยู่เรื่องของ ad-lib อย่างเงี้ย ถ้าเป็น A เนี่ยผมก็จะลงที่ A เลย นะ เป็น pentatonic A ใช่ไหมครับ pentatonic A ก็จะ relative กับ pentatonic major C major นะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็อาจจะมีโน้ตที่เหลื่อมๆเข้ามาได้อ่ะสมมติผมเล่น C major อยู่นะครับอ่ะ C major คราวนี้พอเราได้ตรงนี้ แล้วก็มาลองเล่นตรงนี้บ้าง เห็นไหมครับก็คือมันเป็น tradition เดียวกันก็คือตำแหน่งนิ้วเดียวกัน ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่คนจะฝึกนะครับก็คือเราสามารถ apply ว่า ขึ้นโน้ตตัวไหนก่อนก็ได้ในสเกลนั้นนะครับแต่ว่า เมโลดี้จะขึ้นโน้ตไหนแต่อย่างสมมติอ่ะ เพลงอ่ะลาวดวงเดือนก็ได้อ่ะ เนี่ย นะครับ นะฮะ จบเลยเห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ในสเกล ถ้างั้นแล้วถ้าไล่2 octave เนี่ยมันต้องอาจจะมี5สายหรือ6สายถ้า6สายมันก็จะเล่นง่ายขึ้นอันนี้4สาย4สายปุ๊บก็ต้องเข้าไปข้างในหน่อยแต่ถ้า6สายปุ๊บมันก็จะลงไปข้างล่างได้สบายเพราะมันมีสาย C เข้ามาข้างล่างเห็นไหมครับฟอร์มเดิม A minor แต่ถ้าเป็น6สายก็จะเป็น ตื้อดื้อสายล่าง แค่นั้นเองนะครับก็คือมัน ก็จะง่ายต่อการที่เราจะเล่นแต่คราวนี้เรามี4สายอะ มันก็ต้องอิงทั้ง major และ minor เข้ามานะครับ ฮันคีย์ C ก็อาจจะอยู่แค่นี้ก็ได้เหมือนเพลง เอาเพลงอะไรที่เป็นคีย์ C อย่าได้ไหมเนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมครับมีเสียง semitone ครึ่งเสียงนะ เห็นไหมฮะอันนี้ผมก็ นึกภาพคือที่ผมบอกว่าปากไปได้นิ้วก็ต้องไปได้ไง ตื้อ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 อย่างเงี้ยตื้อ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 อย่างเงี้ยก็เราต้องหัดไว้นะครับแล้วก็เราจะโซโล่เมโลดี้ออกมาเหมือนกับเพลง วิกเตอร์วิกเทนเนี่ยผมชอบอยู่นะ อย่างเงี้ย ถ้ามี looper นะครับ อ่ะประมาณเนี้ย คือเราก็จะหาลูกเล่นได้คราวนี้เราเจอคอร์ดที่มันอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ว่าเฮ้ยเมโลดี้คนเดินยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีอะไรลึกๆข้างในอีกเยอะในเรื่องของคอร์ดวนไปแบบว่า ทางขึ้นคอร์ดเป็นยังไงเมโลดี้เป็นยังไงนะครับมันก็จะมีลึกเข้าไปแต่ผมก็เอาแบบง่ายๆเพราะว่าบางคนก็ไม่อยากลึกมากอยากเล่นแบบเพลงแบบตามสบายอะไรเงี้ยอย่างกับเพลง ที่ผมเคยนั่นไปก็จะเป็นเรื่องของ เนี่ย major กับ minor อ่ะลองดูดีๆนะครับอ่ะผมจะเอาตรงนี้เป็น C major เลยแล้วก็ relative กับ minor เห็นไหมครับ มันสามารถ ไหลในสายอื่นได้นะครับงั้นไม่จำเป็นแต่ว่าเราต้องจำเสียงให้ได้ก่อนแค่นั้นเองนะครับงั้นเรื่องของการ2 octave เนี่ยก็ต้องดูลักษณะของเบสเราด้วยนะครับเห็นไหมครับ งั้น G minor กับ major มัน B flat นะครับ ฟอร์มเดิมเลย อ่ะ แล้วก็ลองเป็น major อ่ะ หมดแล้วหมด phrase นะฮะเนี่ยเมื่อกี้ก็เพลงยอมจำนนอะไรเงี้ยก็คือเล่นออกมาเลยผมก็ ลองฟังปุ๊บแล้วเราดูกติกามันกับว่าคีย์อะไร minor มันเป็นอะไรแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจว่าเฮ้ยเพลงมันเป็นยังไงเพลงมันเมโลดี้มันอยู่ใกล้ๆยังไงยิ่งเราฝึกบ่อยๆปุ๊บคราวนี้เราจะนี่คิดเมโลดี้เป็นเรื่องของ groove advance เรื่องแจ๊สเรื่องบลูอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าก็เอาผมจะเอาตรงนี้เป็นหลักๆก่อนนะครับเริ่มต้นผมก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะถ้าอย่าง ไล่คีย์ C ตรงนี้อ่ะ pentatonic นะครับ ครับมันเหมือนกันหมดเลย เราหาตำแหน่ง root ของมันก่อนโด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  เห็นไหมครับ ก็คือ pentatonic มันมีเสียงเต็มไงเสียงเต็มแล้วเสียงมันเลยได้ แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยากนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับก็ผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ2 octave minor ก็คือตำแหน่ง เข้าไปข้างในแค่นั้นเองนะแล้วก็กลับมานิ้วเดิม เหมือนกับตอนที่ ผมเรียน กับอาจารย์แป๊บก็ ไล่สเกล3นิ้วอะไรเงี้ย ไล่อยู่ ประมาณนี้นะครับโอเคถ้ายังไง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่า สอบถามเข้ามาได้นะครับผมมีอะไรผมไม่กักนะครับโอเคถึงมีความรู้ยังไงผมก็บอกเต็มที่เลยครับก็คือไม่ถึงผิดพลาดประการใดก็แนะนำได้นะครับโอเคนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม Bird Basic นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ